มาจ้ะทุกคน มื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมาเบิ่งต้นหอมที่เราสิเตรียมส่งให้ลูกค้าเนาะ อันนี้คือหอมหัวขาวเด้อพี่น้อง อันนี้หอมหัวขาวเนาะ อันนี้เราขายอยู่ที่โลละสองร้อยห้าสิบรวมส่งเด้อพี่น้อง หอมหัวขาวเนาะ รอบนี้เบิดแล้วจ้า หัวขาวเบิดแล้ว รอบนี้เบิดแล้วเด้อ นี่ลูกค้าสั่งนี่ อันนี้คือหัวขาวเนาะพี่น้อง รอบนี้เบิดแล้วจ้าหัวขาว งามบ่พี่น้อง อันนี้สิเป็นหัวแดง หัวแดงชมพูพี่น้อง หัวแดงชมพูนี่เขาสิออกดอกช่วงหน้าหนาวเด้อพี่น้อง แต่ว่าหัวขาวนี่ คือเขาสิบ่มีดอกเนาะนี่ แต่ว่าหัวแดงชมพูนี่เขาสิมีดอกนี่พี่น้อง เราเตรียมส่งให้ลูกค้า เบิ่งทีละพี่น้องนี่มีแต่ต้นงามๆ อันนี้เราขาย เราขายลดราคามันลงมาเด้อพี่น้อง เราจัดโปรเนาะ เดือนแห่งความรักนี่เราก็สิจัดโปรโมชั่น เราขายอยู่ที่กิโลละร้อยห้าสิบรวมส่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ไปปลูกก็สามารถติดต่อเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เราก็ยังมีส่งอยู่จ้ะ นี่ เป็นหยังเราคือขายถูกแท้ว่าติ <coughs> เพราะว่าแต่ก่อนเราขายโลละสองร้อยราคารวมส่งเนาะพี่น้อง อันนี้เดือนแห่งความรักเราก็สิมาจัดโปรให้ลูกค้าจ้ะนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่แม่นเราจัดโปรแล้วสิเอาต้นขี้ร้ายๆมาให้พี่น้อง บ่แม่นเด้พี่น้องนี่ต้นใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ นี่ นี่ต้นใหญ่ๆอวบๆเลย อวบๆคือแม่ค้านี่แหละนี่ นี่พี่น้อง นี่ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะ เราจัดโปรเนาะนี่ นี่ ช่วงนี้หน้าหนาวเขาก็สิออกดอกหลายพี่น้อง เขาออกดอกแล้วเราเก็บดอกเข้าไปนี่เขาสิบ่มีผลหยังเด้พี่น้องนี่ เขาก็สิแตกต้นใหม่มันขึ้นมาเนาะนี่ นี่ อันนี้คือดอก ดอกที่เราเก็บดอกเข้าไปแล้ว เขาก็สิแตกต้นขึ้นมาอีกพี่น้อง นี่ หอมบัวเลยนี่คือเราซื้อพันธุ์เทื่อเดียว เราบ่กลับมาซื้อพันธุ์อีกแล้ว นี่ เราก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ส่ำนิ้วโป้งเลยนี่ บ่แม่นว่าเรามาจัดโปรให้พี่น้องแล้วเราสิเอาต้นขี้ร้ายๆต้นบ่งามมาให้ บ่แม่นจ้ะพี่น้องนี่ เบิ่งเลยจ้ะนี่ อันนี้เราก็สิเตรียมส่งให้ลูกค้านี่ เบิ่งทีละต้นเขา ต้นอวบๆใหญ่ๆไปเลยจ้ะนี่ นี่ ช่วงนี้เราปลูกหลายเนาะ ปลูกหลายมันก็สิออกดอกหลาย เราขี้คร้านเก็บดอกเขาพี่น้อง เก็บดอกมื้อหนึ่งเกือบบ่แล้ว นี่ ดอกหลายเกิน เราก็เลยสิอยากโละแล้วก็สิปลูกใหม่ นี่เราก็สิโละ โละปลูกใหม่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งนี่ เขาออกดอกไปนี่ อันนี้ อันนี้คือเราเก็บดอกเข้าไปแล้ว นี่เขาก็สิสามารถแตกต้นขึ้นมาใหม่ได้พี่น้อง นี่เนาะนี่ เขาก็แตกต้นขึ้นมาใหม่ นี่พี่น้อง เพราะฉะนั้นหอมบัวเลยนี่เขาบ่ เขาบ่มีวันตายพี่น้อง ตราบใดที่ เขาแบบดินร่วนซุยดี ดินบ่เค็ม คือหอมเลยนี่คือเขา เขาปลูกง่ายตายยากนะพี่น้องนี่ เบิ่งจั่งใดนี่ นี่นี่ เราเก็บดอกเข้าไปแล้วนี่ นี่เขาก็ นี่เขาก็แตก พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ นี่ นี่คือต้นเดียวกันนี่ อันนี้เราเก็บดอกเข้าไปแล้ว นี่ดอก นี่แล้วเขาก็สิแตกต้นขึ้นมาอีกนี่พี่น้อง เขาก็สิแตกต้น เขาก็สิแตกดอกขึ้นมาอีกนี่ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าได้ไป ถ้า ถ้าเขามีดอกแบบนี้บ่ ลูกค้าก็เด็ดออกได้เลยจ้ะนี่ เด็ดออก เขาก็สิสามารถแตกต้นไปใหม่ได้อีกพี่น้อง นี่ คือหอมบัวเลยนี่ คือเป็นหอมที่ว่าปลูกง่าย ปลูกง่ายตายยากนะพี่น้อง นี่ นี่ เราก็จัดให้ลูกค้าไปแบบจุกๆเต็มๆไปเลยจ้ะ นี่ บ่แม่นเรามาขายราคาถูกแล้วสิเอาต้นหอมขี้ร้ายๆมาให้พี่น้อง บ่แม่นเด้พี่น้องนี่ นี่ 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 ต้นใหญ่ๆอวบๆงามๆเลยจ้ะนี่ ต้นแข็งแรงทุกต้นเนาะพี่น้อง นี่ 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 ผู้ใดสนใจอยากได้ไปปลูกก็ยังมีพันธุ์อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เราจัดโปรอยู่ ถ้าเบิดรุ่นนี้แล้ว แล้วเราก็สิบ่มีแล้วเด้พี่น้อง เราก็สิขายโลละสองร้อยรวมส่งคือเก่าจ้ะ อันนี้เราปลูกหลายแล้วเรา เราขี้คร้านเก็บดอก เรื่องของเรื่องดอกหลาย ขี้คร้านเก็บดอก เราก็เลยสิมาแบ่งปันให้พี่น้องได้เอาไปปลูกไว้กินนำ นำกัน บ่ว่าสิปลูกไว้กินหรือปลูกไว้ขายก็ได้พี่น้อง นี่ นี่ บ่แม่นเราจัดโปรให้พี่น้องแล้วขายถูกถูกสิเอาต้นหอมขี้ร้ายๆมาให้ บ่แม่นจ้ะ หอมงามๆเลยนี่ นี่ ต้นใหญ่ๆอวบๆไปเลยจ้ะ นี่ เบิ่งทีละนี่กองใดก็ อันนี้กองละโลเด้อพี่น้องนี่ ผู้ใดสนใจอยากได้ไปปลูกก็ยังมีพันธุ์อยู่เนาะพี่น้อง ติดต่อเข้ามาสอบถามเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่สองแปดหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ หรือว่าสิแอดไลน์มาก็ได้จ้ะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรเลยจ้ะ นี่ เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ นี่ รีบๆมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ